อดีตคนรถแฉหนัก พฤติกรรมอาม ชุติมาก่อนตัดขาด ดูเหมือนเรื่องราวของนักร้องลูกทุ่งอาม ชุติมายังคงมีประเด็นร้อนแรงให้ตามกันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก่อนหน้านี้อดีตคนขับรถและอดีตผู้จัดการส่วนตัวได้ออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก ประกาศตัดขาด ไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับนักร้องลูกทุ่งรายนี้อีก ก็ทำเอาหลายคนตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นล่าสุดเมื่อวันที่ สิบ เมษายน พ่อริน อดีตคนขับรถของอาม ชุติมา ได้มาออกรายการโหนกระแส พร้อมทั้งเปิดใจแบบหมดเปลือกกับพิธีกรหนุ่ม โดยมีใจความว่า พ่อกับประจักษ์ชัย ต้นสังกัดไหทองคำเป็นเพื่อนกัน ก่อนหน้านี้อามกับประจักษ์ชัยมีเรื่องมาตลอด สุดท้ายก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ พ่อรินก็โดนไล่ออก แล้วมาอยู่กับน้องอาม เขาไล่น้องอามและไล่พ่อรินด้วยก็ลงเรือลำเดียวกัน สู้ไปด้วยกัน ตอนมาใหม่ๆ พ่อรินก็ลงคิว วางคิวให้กับน้องอาม ช่วงหลังมีผู้จัดการชื่อหนึ่งเข้ามา ส่วนเงินเดือนก็ไม่มี ได้แค่หนึ่งงาน หนึ่งพัน บาท จะใกล้หรือไกลก็ได้แค่พันเดียวเป็นค่าตัวและค่าขับรถ ช่วงแรกไม่เข้าใจกัน น้องอามคิดว่าเราหักหัวคิว แต่จริงๆแล้วเราลดราคาให้โบรกเกอร์เขา เขาเลยให้ผู้จัดการหนึ่งเข้ามา ไปไปมามาผู้จัดการก็อยู่ไม่ได้ พ่อก็มีน้อยใจบ้าง แต่พ่อรินมีหน้าที่คือคนขับรถ จุดหักคือ พอมีพี่ชายเขาเข้ามา เขาก็ให้พี่ชายทำทุกอย่าง หน้าที่ของพ่อรินแม่เขาก็บอกว่าไม่ต้องทำให้พี่ชายอามทำ แล้วพ่อรินจะทำอะไร พ่อรินก็ไม่มีงานทำแล้วสิ ก็เลยขอลาออกตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนนี้ น้องอามก็ไม่เคยโทรมาหาเลย ถามว่าน้อยใจไหม คือเราสู้มาด้วยกัน เดินออกมาก้าวแรกจากไห จนตอนนี้เดินได้แล้ว พอขาแข็งเดินได้ก็ไม่สนใจคนข้างหลัง จะออกไปก็ออกไป คนขับรถใหม่หาได้ คำจากปากเขาได้ยินกับหูเลย ผู้จัดการหนึ่งลาออกก่อนพ่อรินอาทิตย์กว่าๆ โดนน้องกับแม่ให้ออกไปเลยพ่อรินอดีตคนขับรถของอาม ชุติมากล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ